ลอยไป
สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ
ค่อยสิเสียกเสียกมากูอม
สวัสดีครับลูกชาย
ลองเพลงกับพ่อไปใส่มาใส่
คือรอเนี่ย
ผมแต่งหน้าได้บ่พ่อ
เอากระลองอยู่น้ำมูนี่แหล้วเนาะ
โอ้ยรอเลยแจ่มเลย
ลองกับลองหาเจ้าของรู้สึกเจ้าของโอ
ฝากช่องด้วยครับ
ลูกชายรอเลย
อ้าวนะ
รัศมันลำเพลิน Official
จะไหนจะวางสั่น
พ่อหนาวมาได้
แต่เพลงเดียวเนาะก็หู
เอามันจะ
เดี๋ยวรอดูว่า
เลี้ยงหีเลี้ยงหนักเลี้ยงค่อยมันเป็นเลี้ยงจากไรเด้
น้องสาวตัว
มันเป็นเลี้ยงมีปกติสุขคน
โอ้ยเด็กๆน้อยๆแม่ยาไม่ยิ่งลูกเต้าเขาก็หลาย
ชูใจ
เบ้อเบ้อเบ้อ
เอา
ชูใจเมื่อกี้หนูลงคิวเหรอ
เด็กน้อยกับมีหีกันเนี่ย
เบ้อ
เมื่อกี้หนูลงคิวเหรอ
โอ้ยมึงก็เว่าอีหยังมันก็ได้มึง
หนูลงคิวแล้ว หนูเฝ้า
กูสิร่วมหยุ่มมันจังบาทซะว่า
ก็บอกมันไอ้
ครับไป
บอกมัน
นี่แหละขอมีโอกาสแล้วแหละสู้ๆ
มันแห
บอกมันเลยบอกมันเลยบอกมันเลย
เพิ่นบอก
เออยืนให้เพิ่นเห็นนะเออยืนให้เพิ่นเห็นเออ
หาตาหนาเวทีเนี่ยหาเรื่องนี้เรื่องไว้
เอา
เดี๋ยวทำเบิ่งก่อน
ก็บ่เว้าก็ได้
เออ
มันจะมาขันมามันจากไร
เออ
นักดนตรีจากไรค่ะ
อย่างไรวะ
มักครับมักมักมัก
นั่น
ผู้ใด
เว้ยบ่เทียเป่าลูกเป่าเบิ่งอันเจ้าเป่ามันดังไหนเป่าลูก
เป่าเพลงไหนเลย
เป่าอย่างเดียว
เป่า เที่ยเดียวเลยเอา
เที่ยเดียว
เออครับแป๊บเดียวเป่าหน่อยเดียว
เคยฟังเพลงไททานิกบอก
ว่าเป่าหน่อยเดียวมันดังมาไหน
เป่าให้เราฟังกันเอา
เอา
เป่าแบบไหน
โอ้ยตลกดีหลาย เป่าหน่อยเดียว นั่นดังแต๊ะมา
เนี่ย
เออ คันว่ากูจากไรนักดนตรีจากไรครับ เอาอีกแค่นึง
ไม่ยังอีก
เอาแต๊ะหนึ่ง นั่นมาไว้ไหน
เสียงหน่อยๆเสียงหน่อยๆกันเดียวเสียงหน่อยๆ โอ้ใหญ่โบ
ดังมาไหน
เสียงมันก็ตกไงคนเนาะ
แต๊ะ ดังแต๊ะมา
มาเปลี่ยนบรรยากาศไปเมื่อเราพี่น้องเรียกร้องมาเสนอเกินนะครับอยากสิฟังอยากสิฟังแบบแหล่ๆนี่
เรียกร้องมา ฟังเอา
ไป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 ครับไปไปไป
ลูกสาวกันมาเลย มาส้มป๊อกกับน้องปลาย
เอา
เนี่ย
เนี่ย
เฮ้ยอย่ามาลองเพลงเป็นเลย
อย่าว่าร้องเพลงเป็นครับน้อยๆยังสิแต่สู้ขวัญนาคมาแล้วครับนี่
เนี่ย
แมน
เขาสู้ขวัญนาคยังไงนาคผ้ารถว่าใส่แสลงมันพากันไปผูกแขนอยู่บ้าน
สอง
ลูกสาวใครพี่น้อง
ไม่อย่ามาถอดแล
มื่อนี้หลากหลายหลากหลายมื่อนี้ลูกหลานขึ้นมา
มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะลูก
กีฬา
การที่จะร้องเพลงแหล่
โอ้น้ำพ้นกับหูจะยืนขึ้นนะลูก
ยืนแล้วค่ะ
โอ้
เดี๋ยวเขาทำไฟอยู่
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่ครับไอ้ หมอนอิงปิดพัดลม
อุ้งอิงกับหมอนอิงทำไมไปเล่นควันล่ะลูก
เอากูกำลังเลือดสองอีนี่แหละละบาดใส่ละเสียกูอยู่ใส่ละเงิน
เล่นควน
นึกแนวเพียงอ่ะ
อาจารย์มาจังหวะแหล่ๆได้จะให้น้องส้มปองประชัน
พอ
เงา ประชัน มาทางนี้เลยลูกมาทางนี้เลยกับน้องส้มปองกับ
มานี่มานี่ มานี่เดี๋ยว
น้องส้มปองมาจากรายการอะไรนะลูก
ศึกวันดวลเพลงค่ะ
ศึกวันดวลเพลงนี่
ศึกวันดวลเพลงเป็นแชมป์กี่สมัยลูก
8 สมัยค่ะ
แชมป์ 8 สมัยได้พี่น้องครับศึกวันดวลเพลงน้องส้มปองปีนี้เป็นปีแรกมาอยู่นำน้องปลายกี่สมัยลูก
อ๋อ บอส
เหม็นมาสัก
หนูไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป
เออ
อ่ะ ลองฟังโอ้ยมันแมนว่ามันจะร้องเพลงได้อยู่ที่เดียว
ฮะ มาคนละจังหวัดมาพอกันอยู่นี่เอ้า
โอ้ย ไปไหนซะเนาะลูกเนาะ
เอาดีๆได้หลานเอาดีๆ
อย่าสั่นอย่าสั่น อย่าสั่นอย่าตกใจ
อาจารย์ขอช้าๆมันจะได้ ช้าๆเนิบๆมันเคลื่อนไม่ได้
เด็กหน่อยมูนี่เขามักเนิบ
เออ ตึ๊ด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 
ได้ไหม
ประมาณนี้นะ ขอบคุณอาจารย์ขอบคุณครับ เปลี่ยนบรรยากาศมาฟังทางภาคกลางบ้างเพราะว่าเราเดินทางมาภาคกลาง2 วันแล้ว
ภาคกลางระหว่างจันทบุรี กับโคราช
โอ้นาคจ๋า สีกาพอทังน้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไป ถึงเราแล้วหนอต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวร มาห่มกายปฏิบัติแต่บ แม่คุณ พระทรงชัยเพื่อแผ่บุญให้ ไม่ถึงยอมจะเป็นผู้นำเดินตามธรรมะนาคต้องลดละ จะขาวขึ้นคงอย่าได้ทำชั่วทำตัวโสมคอยสอนญาติโยมทุกวันจะจากกันไป จะจากกันไป ใจแทบสิ้นจากไปครองศีลเป็นแก่นสารทุกเช้าทุกเย็นนะเคยเห็นทุกวันจำต้องจากกัน ไปแสนไกลไปเอาผ้าเหลืองมาไว้ห่มทำให้ญาติโยมที่เลื่อมสายต้องมาพลัดพรากเลยนะพระนาคจากไปสุดแสนอาลัยหัวใจผูกพันสงสารพ่อนา สงสารพ่อนาคต้องจากแม่จากพ่อจากแม่จากหน้าวันวานยามเจ็บป่วยนะใครจะช่วยพยาบาลนมเนยเคยฉัน ตลอดมา ตอนนี้ไปแล้วใครจะแลคนเฒ่าคนแก่ ไม่เห็น หน้าเพื่อนหญิงเพื่อนชายต้องไปไกลตาสวงสีกามองหาไม่มีแอบมองหน้าปลา เออ แอบมองหน้าปลา น้ำตาตกนะขอให้มีโชคมีราศีเราเคยคบกัน มานานปีนับตั้งแต่นี้ต้องห่างไกลขอเตือนสติ สะกิดนะสักหน่อยสาวใหญ่สาวน้อยจงอย่ายิ้มให้คิดถึงคนเก่าที่เรามั่นหมายศึกมาเมื่อไรแล้วใจ รักกัน
สักพักสักพักสักพัก
ขอเชิญพ่อนาคขึ้นสู่เสาธงว่า
โอ้
เอานาคคือว่าเห็นมือนี่
หนัก
เอ้ยดีใจพี่น้องขอดีใจหลาย
สงสัยหนักป่วยวะ
คือว่าบวชลูกไส้
ป้าสิบวชอยู่
มันเป็นยังไง
ไปหาเล่นน้ำหมูพระท่านมาอยู่
โอ้ยสิเล่น้นั่น
โอ ยหนักไปเป็นจังไดน้องหนักเอ้ย
ไป
อ๋อได้ได้ครับ
เอาเพลงอะไรอีกลูกหรือจะเอาแหล่อีกสักยกหนึ่งอ่ะมาอาจารย์มา
เอาหอยใจหอยใจหอยใจทำไมไม่เอาครูยอด
จะเอาแหล่ดูหลาย
โอ้ย
รวยอ่ะ
เป็นยัง
ว่างัน
ครูยอดรวยอ่ะ
ไปบ่มักแหล่ไปมักสีข
ฮะ
บอกเลยบอกครูยอดรวยดิ
าว
ว่างันเพิ่นขอสาวแหล่อยู่เขาแหล่ตั้งนี้หลังให้เพิ่นก่อน
บอกพ่อดิ
เอาเดี๋ยวอาจารย์มาท่านได้กินข้าวสันเดี๋ยววันหลังฟังใหม่เดี๋ยวมาฟังอุ้งอิงคราวนี้
โอเคโอเค โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณ
อุ้งอิงมีเพลงใหม่มาฝากพี่ฝากน้อง
เอามาสร้างมาเถอะ
มาอีกแล้ว
นะเดี๋ยวอาจารย์ขอแบบนี้นี่
แล้วครับ
นะปรบมือให้กับน้องปลายกับน้องส้มป๊อกครับวันนี้มาสั่งสีสันให้กับรายการแพรวล่าพาเพลินเดี๋ยว
โอ้ยคนซื้อหลายต่อหลายยังตั้งซื้อว่าสมปอก
อีแหละอีแหละได้ร้องแล้วโอ้ย
ไม่หาลังเทียข่อยประกาศซื้อลูกดิ
มันมักเล่นไพ่ปอกเด้งบ่
เป็นยัง
สมว่ามันอีแสบโหดมาก
ไม่ใช่ค่ะอาจารย์
อืม ยังไม่ได้แต่งอะไรเลยผมครับ
เออสมว่ามันแสบเลยกับสมปักดีกว่าที่
เออ
คือบ่ลืมลูกยังบ่มีไอโฟนใส่อยู่
โอลินน้องแม่ทองพันชัง
เจ้าเนี่ย โอ้มัน ผูกมั่วไว้เว้ย
สินาคอตั้งเอาวันละ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายข้างบนอยู่
เอาวันละเบน
เว้อเว้อเว้อ ตันมานอนไปล่ำสู่ฟังในจันทร์นตีลงไปกินเข่าวเด้อล่ำสู่
ได้ครับ โอเคพี่น้องครับคลิปเอาพี่น้อง
ตัด
ไอ้ฟัง
เดี๋ยว
เอาเข้ามาเป็น
เอาคลิปนี้ฝากไว้สนิทพี่น้องคลิปหน้าพอไหมครับเบื้องแล้ว
โอ้แค้นมาเป่า
อัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
เอาแค่มาเป่าแล้วละ
บ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ด้วยพี่น้องเด้อ
เอาแค่ดวงไหมเนื้อแค่เจ็ดน่ะนะ
เดี๋ยวนักดนตรีจะลงไปกินเข่าวจะข้าวเพื่อนได้กินเข่าว
เออ
เพลงไหน